สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ไหน
พร้อมไหมนะ
โพมานาดรามอินทราวันนี้เรามีภารกิจเราจะพาทุกคนมากินขนมปังครีมชีสแบบเกาหลี ซึ่งไม่มีมาก่อนในประเทศไทยเรา
เย่
แย่เป็นขนมปัง homemade เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตารูปร่างเป็นยังไง ส่วนรสชาตินั้นเราจะชิมให้ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วสนใจอยากจะลองนะ เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของร้านสาวสวยกันดีกว่าว่ามีอีกที่ไหน แต่วันเนี้ยจัดบูธที่โพมานา มาดูกัน
ชิมก่อนได้นะคะขนมปังกระเทียมครีมชีสเกาหลีค่ะ
นี่ดูหน้าตาขนมปัง เอ้ยดูหน้าตาคนขายก่อนจำหน้าไว้แล้วดูหน้าคนน่ากินมาก
ตอนนี้กำลังอบจากเตาอยู่ค่ะ
ตอนนี้กำลังอบจากเตาอยู่
ของที่เหลือที่อบมาแล้ว
โอเค
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ขนมปังกระเทียมเกาหลีค่ะ อันนี้จะเป็นครีมชีสแล้วก็นี้มีมอสซาเรลล่าชีสด้วย
ที่มาที่ไปนะคะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะขนมปังกระเทียมทั่วไปอะคนไทยนิยมทานอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าปกติมันก็จะรสชาติแบบเค็มเนยปกติแต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาฮิตมากๆเลยก็คือใส่ครีมชีสเข้าไปด้วยแล้วก็มีตัวมอสซาเรลล่าชีสเป็นตัวน้องใหม่เหมือนกันมันก็จะเพิ่มความหอมมากขึ้นแล้วก็เหมือนรสชาติมากขึ้นนะคะจะมีความกลมกล่อมของครีมชีสแล้วก็มีความหวานมากขึ้นความต่างก็คืออันเนี้ยจะหวานกว่าตัวมอสซาเรลล่ามอสซาเรลล่าจะยืดได้เหมือนชีสพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชิ้นละ 89 บาทค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะที่ดิพอมเมนาแต่ว่าถ้าใครมาไม่ทันก็มาเจอกันได้ที่งานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ วันที่ 17 ธันวาจนถึงวันที่ 3 มกราค่ะ แล้วก็เมืองทองธานีวันที่ 9 ถึง 13 ธันวาค่ะ
สุดยอดไปเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เราไปเจอกันที่ใจกลางเมืองเลยเซ็นทรัลเวิลด์มีช่วงเวลายาวนานเลยนะครึ่งเดือนเลยนะก็มาลองกันได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันเนี้ยอยากลองมากเลย อยากลองตัวนี้
ได้ค่ะ มอสซาเรลล่าใช่ไหมคะ
ใช่
ดูนะคะนี่เพิ่งอบเสร็จจากเตาเลยค่ะ
โอ้ยดีมาก
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นครีมชีสแล้วก็ข้างล่างเป็นมอสซาเรลล่าชีสค่ะ
ค่ะ ได้มาแล้ว ชิมขออนุญาตใช้มือนะ
ได้ค่ะ
รู้สึกว่า
ฉีกให้ดูก็ได้นะคะว่าแบบ ข้างในมันจะมีไส้
มา แหกมันออก นี่ โอ้ sound effect มาค่ะ
มันมีคนนั้นนี่ไลฟ์อ่ะมันกัดตรงกลางเลยมันไม่สนใจมันกัดตรงกลาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไงบ้างคะ
โหอร่อยหอมเอาให้ชิม ใครที่ชอบขนมปังแบบชีสเยิ้มๆฉ่ำๆแบบนี้พลาดไม่ได้ เจอกันเซ็นทรัลเวิลด์เจอกันอีกแน่นอน อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือนี่ Screamy Fruity Cheesy Ice Cream
น้ำตาลน้อยค่ะ น้ำตาลน้อยมาก อะไร น้ำตาลอะไร น้ำตาลน้อยค่ะ
บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ลิ้นจี่แตงโมแล้วก็มะม่วงค่ะ
อะไรนะคะ มันน้ำตาลน้อยทุกตัวค่ะ อันนี้ราดครีมชีสแล้วเป็นอะไรอะคะ
ราดครีมชีสค่ะ แล้วก็พาเมซานแล้วก็ไข่มุก แล้วก็โอริโอเหมือนกัน
โอ้ my god
ไฮไลท์ของไอติมนี่มันคือ
วิปครีมชีสตัวนี้ค่ะ
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วต้องที่นี่เท่านั้น homemade จริงๆ
ใช่
Secret Recipe สุดๆ ใครที่อยากลองอย่าลืมนะคะเซ็นทรัลเวิลด์วันที่ 17 นี้ ยาวๆไปจนถึงปีใหม่เลย
พาเมซานไข่มุกแล้วอะไรนะคะ
ไข่มุกแล้วก็โอริโอค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ รสอะไรคะอันนี้
อันนี้เป็นไอศกรีมรสมะพร้าวค่ะแล้วก็ราดวิปครีมชีส homemade แล้วก็ใส่โอริโอไข่มุกแล้วก็มีพาเมซานชีสด้วยค่ะ
โอ้โห น่าลองมากๆ เดี๋ยวจะลองนี่เรามาลองชิมกัน ไอติมมะพร้าวราดครีมชีสเคยเจอป่ะ มีไข่มุกอีก โอริโออีก เฮ้ยมันเข้ากัน เฮ้ยมันโอเค ใครที่ชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆต้องลองเลย เฮ้ยมันโอเลยอ่ะ มันแบบเหมือนก็แบบมีความเค็มๆ หอมๆ มันๆ แล้วหวานๆของไอติมเย็นๆ โหยอด อย่าลืมนะสครีมี่ เด็ดจริงอ่ะ